สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jub Studio ผมครูจุ๊บสอนตัดต่อวิดีโอครับ วันนี้เราจะพามาสอนวิธีการทำการซ้อนวิดีโอครับในอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ซึ่งเราเคยสอนไปแล้วนะครับ การซ้อนวิดีโอด้วยเทคนิค Event Pan Crop ครับในการย่อวิดีโอแล้วก็ซ้อนวิดีโอนะครับ วันนี้เราจะมาเป็นตอนที่ 2 ครับ มาอีกเทคนิคหนึ่งครับ โดยการใช้เอฟเฟกครับเอฟเฟกที่ว่านี้ก็คือเอฟเฟกที่ชื่อว่า Picture in Picture ครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเลยครับ ก่อนอื่นครับเราก็ลากวิดีโอมาเหมือนเดิมครับ เราก็ลาก วิดีโอที่เป็นพื้นหลังนะครับ ก็คือวิดีโอที่อัดหน้าจอครับและอีกอันนะครับเป็นวิดีโอที่เราสอนครับเราก็ลากมาครับ มันอยู่ด้านบนนะครับ ให้มันซ้อนกันอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นครับเรามาทำการ sync เสียงนะครับ ผมก็จะเดี๋ยวข้ามไปเร็วๆเลยนะครับ วิธีการ sync เสียง นะครับ เราก็มาดูนะครับช่องให้มันตรงกันนะครับ อย่างนี้นะครับ กดดูแล้วก็
สวัสดีครับ วันนี้กลับ
นะครับ พอ sync เสียงตรงกันแล้วก็เราทำการครับตัดนะครับทำการตัดนะครับ หลังจากนั้นครับก็ทำการลบเสียงที่ไม่ใช้ออกไปนะครับ ตัวนี้ เสียงล่าง ผมใช้เสียงตัวบนครับเป็นเสียงหลักนะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นการจัดไฟล์ที่เราจะทำงานให้เรียบร้อยครับ ต่อไปครับมาเข้าเทคนิคการซ้อนวิดีโอนะครับ ผมจะใช้เอฟเฟกครับตัวนี้ครับมาที่วิดีโอเอฟเฟกครับเอฟเฟกที่ใช้นะครับก็คือเอฟเฟกที่ชื่อว่า Picture in Picture ครับตัวนี้ หลังจากนั้นครับง่ายมากครับเราก็ลากเอฟเฟกหมดเลยครับ เราดูตรงนี้นะครับ เราอยากให้ภาพมันซ้อนตรงบริเวณมุมขวาด้านล่างครับเราก็ลากเอฟเฟกมาใส่เลยครับ ลากมาใส่ตรงตัวที่เป็นผู้บรรยายเลยครับ แค่นี้ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็คือเราได้วิดีโอมาแล้วครับที่เป็นย่อนะครับ หลังจากนั้นครับเราจะปรับขนาดยังไงครับเราก็กดย่อมันครับ ตรงมุมขอบนี้เลยนะครับ ก็ง่ายเลยครับ ย่อไปเลย โดยข้อดีของการใช้ Effect Picture in Picture นะครับ มีข้อดีมากกว่าตัว Event Pan Crop นะครับ บางประการครับ คือสามารถปรับได้ละเอียดกว่าตัวที่เป็น Event Pan Crop นะครับ ที่ผมใช้สอนไปในบทก่อนหน้านี้นะครับ โดยมันสามารถจะปรับรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะครับ คือปรับเรื่องมุมองศานะครับ มันสามารถหมุนนะครับ หมุนวิดีโอของเราได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับสเกลนะครับไอตัวเนี้ยตรงองศากับสเกลนะครับ Event Pan Crop ก็ทำได้นะครับ มาปรับรายละเอียดตรงนี้นะครับ สามารถจะมาปรับรายละเอียดที่ตรงบริเวณช่องในหน้าเมนูก็ได้ครับ หรือว่าจะมาเข้าตรง Preview ก็ได้ครับ อันนี้ก็ปรับได้หมดนะครับ องศาก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงตัวหมุนเนี่ยครับ ก็สามารถปรับองศาได้ เหมือนกันนะครับ แต่จะมีข้อแตกต่างนะครับ มันสามารถจะเปลี่ยนขนาดสเกลนะครับ โดยไม่ต้อง fix ก็ได้ครับ อันนี้ครับดูนะครับ มี อย่างนี้มันจะ fix ครับ อัตราส่วนมันจะสมบูรณ์มากเลยครับ ต่อไปครับการเลือกโหมดอันต่อไปครับ Fix Parallelogram ครับ เป็นการทำเลื่อนนะครับ แบบว่าสไลด์ด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่ครับ ให้เป็นแบบสี่เหลี่ยมคางหมูครับ อย่างนี้ครับ สามารถปรับได้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ freeform นะครับ คราวนี้ก็สามารถจะปรับแบบไปได้ทุกมุมเลยนะครับคราวนี้นะครับ สามารถยืด เป็นรูปอะไรก็ได้ครับ อย่างนี้ นี่ครับ อันนี้คือความละเอียดนะครับในการใช้ Effect Picture in Picture นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ซึ่งเราสามารถปรับได้ละเอียดกว่า Even Pan Crop ครับ แล้วก็ถ้าเราจะทำการ fix นะครับ เอาลบขอบข้างๆนะครับ ให้เหลือแต่ตรงตัวนะครับ แล้วก็มาที่ Even Pan Crop เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็กด Mask ครับ แล้วก็ลากสี่เหลี่ยมลงไปนะครับ อย่างนี้ เอาประมาณนี้ แค่นี้ครับ มันก็ได้แล้วครับ
วันนี้กลับมาพบ
นะครับ เราก็ได้รูปนะครับ จัดอีกทีนะครับ เราก็เข้าไปที่ Effect Picture in Picture เหมือนเดิมครับ เราก็สามารถจัดได้เลยครับว่าเราจะวางไว้ตรงไหนสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการจบครับการใช้ Effect Picture in Picture นะครับในการสอนวิดีโอนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ